มีเงินนับเป็นน้อง มีทองนับเป็นพี่ วันนี้นะครับ ใครที่มีนาฬิกาเก่าๆนะ ไม่ว่าจะเป็น TAG Heuer TAG ก้างปลาหรือ Seiko หรือ Mido Rado นาฬิกาแบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะครับ ใครอยากจะมาชุบทองใหม่นี่เลย ร้าน วอชท์ทูวี มีบริการรับชุบทองไมคอนด้วยนะครับผม ร้านเราก็ชุบทองอย่างดีเลยนะครับ ไม่ลอกนะครับ ใครที่มีนาฬิกาเก่าๆ ก็ส่งไปรษณีย์มาให้ผมชุบนาฬิกาให้เพื่อนๆได้นะครับ ไม่ว่าคุณอยากจะเป็นชุบสีทองนะครับ สีทองเงาหรือทองด้านนะครับ หรืออาจจะเป็นสีทองชมพูก็ได้นะ พิงโกเนาะ ออกสีชมพูนี่ก็สวยเนาะ หรืออาจจะ เขาเรียกว่าทองคำขาวนะ ใครอยากจะชุบทองคำขาวนะ ผมก็จะมีชุบให้ด้วย ส่วนก่อนชุบเนี่ยผมก็จะล้างให้ก่อนนะ ล้างให้ทำความสะอาดให้ขัดให้ แล้วนาฬิกาคุณจะใหม่กริบครับ แน่นอนเลยนะครับนี่ และที่สำคัญคือมันออกมาสวยงามเหมือนกับวันแรกที่เราซื้อมาเลยนะครับ ตัวนี้คือ TAG ก้างปลานะ จริงๆเรือนนี้ประมาณ 20 ปีแล้ว แต่ผมเอามาบิ้วใหม่ทำใหม่เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ TAG Heuer เนี่ยถ้าชุบก็จะแพงนิดนึงนะ ไม่ว่าจะเป็น TAG ก้างปลาหรือ TAG ลิงนะครับ ชุบสีทองก็จะแพงหน่อยเนาะประมาณ 9,900 นะครับ แต่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆที่ไม่ต้องถอดข้อหรือไม่ถึงขนาดแบบชุบยากเหมือน TAG ก็ราคาก็ไม่สูงขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจอยากจะชุบนาฬิกาวันนี้ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ร้าน วอชท์ทูวี ยินดีให้บริการครับ